ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าจับจูด หยิบมาได้ก็เผาเลย ให้ผมเล่าเรื่องอะไรนะเรื่อง
หนีความเดียวดาย
หนีความเดียวดาย
เดียวดายแล้วใช่ไหม
คือที่จริงอะผมไม่ได้ตั้งชื่อว่าหนีความเดียวดายนะ แต่มีผู้หวังดีบอกว่ามันเป็นไฮไลท์ นั่งอยู่ในแถวนี้ นะครับ คือผมตั้งชื่อแล้วว่าเชื่อและวางใจ
เคยอะแบบนั้นอะ
มันเชย เชยเหมือนคนเล่าเนี่ย ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีความทันสมัยมาทันนะครับ จะเริ่มยังไงดีล่ะเพราะว่า <coughs> จากเรื่องตรงที่ตรงนั้นนะฮะหลังจากที่รู้จักกับพระเจ้าแล้วเนี่ย การงานมันก็ดีขึ้นอย่างที่เล่า นะครับตำแหน่งก็สูงขึ้นอย่างอัศจรรย์ทั้งที่ตอนนั้นอ่ะ ผม ถ้าตำแหน่งตอนนั้นก็คือว่ามันต่ำมาก มันอยู่ปลายแถว นะครับ ตำแหน่งที่ขึ้นมาคู่กันอ่ะ เขายังเป็นถึงเลขาผู้จัดการใหญ่ เขายังใกล้เคียงกว่าแต่ผมนี่ห่างมาก แล้วคนที่หนุนเหนือผมขึ้นไปที่จะได้ตำแหน่งตรงนั้นน่ะ มีก็หลายคน แล้วผมก็ไม่เคยคาดหวัง แล้วผมก็พอใจแล้วว่าที่กับผมจะทำงานแบบนั้น คือตะเวนไปเรื่อยๆนะครับ หนีความเดียวดาย นะ ว่า <coughs> แต่พระเจ้าก็อวยพระพรอย่างอัศจรรย์จริงๆว่าอยู่ๆผมก็ได้รับตำแหน่งตรงนั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็อะไรต่อมีอะไรมันก็ เพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตนะครับ แม้ผมจะอยู่คนเดียวตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจนกระทั่งทุกวันนี้แต่ความเดียวดายมันก็ไม่เคยทำอะไรผมได้เลยแต่ที่มีพระเจ้า
เอเมน
โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะครับ โดยที่ผมมาที่คริสตจักรเราเนี่ย ผมมีความสุขมาก เห็นหน้าพี่น้องแต่ละคน ชื่นชมยินดี วันไหนบางคนผมไม่เห็นหน้า ผมเกิดความรู้สึกคิดถึงจริงๆนะครับอันนี้จากพูดออกมาจากภายใน รู้สึกว่าเขาไปไหน นะครับ แต่ถ้าพอเห็นเขากลับมาอาทิตย์ต่อไป ความสุขนั้นมันก็เกิดขึ้นตอนที่สุขก็เกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะเล่าอะไร นะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มีเรื่องราว ใหม่ๆแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับขอบคุณครับ